จงอย่าได้ยอมแพ้ ถึงพวกมันจะถูกเรียกว่ามารยังไงพวกมันก็ยังเป็นแค่มนุษย์ พวกเราเคยเอาชนะพวกมันมาได้ครั้งหนึ่งแล้ว และครั้งนี้พวกเราก็จะไม่แพ้ คืนก่อนเริ่มสงคราม เฮ้อ เราโกรธจนจะบ้าตายอยู่แล้ว เราก็คิดว่าหลังจากที่ฝึกฝนมาอย่างหนักแล้วมันจะสามารถทำลายกำแพงลงได้ ไม่นึกเลยว่าเราจะอ่อนแอถึงเพียงนี้ แล้วแบบนี้เราจะแก้แค้นได้ยังไงกัน สุดท้ายเราก็ไม่สามารถทำอะไรด้วยตัวของเราเองได้สักอย่าง ทั้งๆที่เราทุ่มเทไปขนาดนั้นแต่ว่าผลลัพธ์แบบนี้มันคืออะไรกัน ทั้งๆที่อุนซองเชื่อใจเราแล้วแต่งตั้งให้เราเป็นหัวหน้า แต่เรากลับไม่สามารถทำตามความคาดหวังของเขาได้ ท่านพี่ กลับไปเถอะ แต่ว่าท่านพี่ ข้าขออยู่คนเดียว ข้าบอกว่าให้กลับไปไง ข้าขอเข้าไปได้หรือเปล่า ไม่ใช่อุนจีอย่างนั้นหรือ เสียงนี้มันอุนซองไม่ใช่เหรอ อะ มาพูดคุยปรับทุกข์กันเหมือนอย่างสมัยก่อนเถอะ เจ้าร้องไห้ทำไมกันล่ะ เราจะให้เขาเห็นเราในด้านที่อ่อนแอไม่ได้ ข้าขอโทษที่ทำให้เจ้าต้องผิดหวัง ไม่สิ ขออภัยท่าน ข้าบอกแล้วไงว่าให้พูดกันเหมือนอย่างสมัยก่อน แบบนั้นข้าจะสบายใจกว่านะ เจ้าผิดหวังในตัวของข้าใช่ไหม ใช่ข้าผิดหวัง ทั้งสายตาและน้ำเสียงช่างเยือกเย็นซะจริง ข้าผิดหวังในตัวเจ้ามากๆเลยล่ะ ข้ารู้ตัวเองดี ทั้งๆที่ข้าถูกส่งตัวไปยังแนวหน้าแท้ๆแต่ว่าข้ากลับทำอะไรไม่ได้เลย ใครบอกว่าข้าผิดหวังในตัวของเจ้าเรื่องนั้นกันเล่า แล้วมันจะมีเรื่องอะไรให้เจ้ามาผิดหวังในตัวของข้ากันล่ะ ข้าผิดหวังเรื่องที่สภาพจิตใจของเจ้ามันอ่อนแอเช่นนี้ต่างหาก ทั้งที่ตอนที่พวกเราอยู่ในถ้ำมารซ่อนเร้นเจ้าทั้งแข็งแกร่งและอิสระ ในตอนนั้นเจ้าถือว่าเป็นคู่แข่งที่ทำให้ข้าประหม่าได้เชียวนะ ข้าไม่ได้พูดเพื่อจะชมหรอกนะ แต่ว่าในตอนนั้นข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนเดียวที่มีความสามารถทัดเทียมกับข้า เขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะเหรอ แต่ลองมองดูตัวเจ้าตอนนี้สิ เพียงเจ้าแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวสภาพจิตใจของเจ้ากลับดำดิ่งมากขนาดนี้ เพราะงั้นข้าถึงได้ผิดหวังในตัวของเจ้าไง และยิ่งมาให้เห็นอย่างนี้ข้าก็ยิ่งผิดหวังไปใหญ่ เจ้าอย่าได้ผิดหวังนักเลย คิดซะว่าโชคดีแล้วที่เจ้ารอดชีวิตกลับมาได้และแก้ไขจุดที่เจ้าคิดว่าผิดพลาดก็พอ เพราะว่าคนตายมันไม่มีอิสระเหมือนกับคนเป็นหรอกนะ ถ้าผิดหวังก็จงแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นให้มากพอที่จะไม่ต้องผิดหวังและพ่ายแพ้อีก ข้าขอสั่งให้เจ้ามองไปข้างหน้า และจงมีชีวิตรอดเพื่อทำให้สำนักของเราก้าวเดินต่อไป หรือถ้าหากเจ้าล้มเหลวอีกครั้ง ก็จงจับดาบให้แน่นแทนที่จะมัวแต่เสียใจ อย่าทำให้ข้าผิดหวังอีกเป็นครั้งที่สองละ ข้าจะไม่มีวันทำให้เจ้าผิดหวังอีกแล้ว อะ อะ คำสั่งของท่านประมุข พวกมันจะต้องชดใช้ ศัตรูของสำนักพวกมันจะต้องชดใช้ ใช้เลือดของพวกมันสังเวยแด่พี่น้องของเรา ดูเหมือนว่าที่พูดไปเมื่อคืนจะช่วยให้นางได้สติกลับคืนมาแล้วสินะ ฮือฮือเสื้อคลุมมังกรดำ มารสวรรค์ ยืนล้อมกันขนาดนี้แล้วจะมัวนิ่งแบบนั้นให้มันเสียเวลาอยู่ทำไมเล่า ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่เข้ามาละก็ ข้าก็จะเข้าไปหาเอง มณฑลอานหุย เชาหุย ข้าเองก็คิดเรื่องนี้มาสักพักแล้วเช่นกัน เจ้าเองดูเป็นผู้เป็นคนมากกว่าเดิมนะเนี่ย ข้าไม่ได้อยากให้พระอย่างเจ้ามาชมข้าหรอก ร่ำสุรากลางบรรยากาศเช่นนี้เนี่ย พุทธดารา สุรางั้นหรือ ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าหมายถึงสุราอะไร นี่เป็นเพียงน้ำหมักธัญพืชเท่านั้นแหละ โฮโฮโฮ ไม่ถือว่าเป็นสุราอย่างนั้นสินะ จิตปรุงแต่งหน้า อย่าไปคิดเลยฮ่าฮ่าฮ่า ตอนที่ข้าอยู่เส้าหลิงข้าทำตัวเป็นภิกษุเคร่งอยู่อย่างนั้นมาตลอด ในเมื่อออกมาแล้วก็ขอทำอะไรตามใจบ้างนิดหน่อยเอง รสชาติเปรี้ยวคงไม่ใช่สุราที่ราคาแพงสินะ ฮ่าฮ่า พระจะไปหาเงินที่ไหนมาซื้อของแพงกันล่ะ คิดซะว่าดื่มเพื่อเติมเต็มความต้องการให้หายอยากก็เท่านั้น ร้อยย่างก้าวอย่างนั้นหรือ อาจจะพอๆกับร้อยหมัดปีศาจของข้าอยู่ละมั้ง แต่อาจจะเสียเปรียบเรื่องระยะนิดหน่อย แต่ว่ากระบี่เงินวารีหลังไหลของข้าน่าจะเหนือกว่าทุกวรยุทธ์ของเจ้านะ โฮ พูดอย่างนี้น่าจะต้องมาปรับมือกันแล้วละมั้ง เจ้านี่ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเนี่ยฮ่าฮ่า เจ้าเองก็เหมือนเดิมเลยนะกระบี่ดารา ปรมาจารย์ขั้นเทวะผู้ถูกขนานนาม ทวิดารายกมาร หมายถึงในยุทธภพฝ่ายธรรมมีทวิดาราทั้งสอง ส่วนฝ่ายอธรรมนั้นมีมารเพียงหนึ่งเดียว ข้าได้อ่านจดหมายที่เจ้าส่งมาแล้วล่ะ พวกนั้นเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้ว พวกเขาเป็นศัตรูกับสำนักกระบี่ชางแบ็กมายาวนานแล้วใช่ไหม ศัตรูที่ไม่สามารถอยู่ร่วมโลกกันได้ สำนักนภาผกผัน ข้าเคยได้ยินมานานแล้วว่าทั้งสองสำนักเคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาก่อน มันมาลงเอยแบบนี้ได้อย่างไรกันนะ นานมาแล้วมีอุบัติเหตุที่ผิดปกติเกิดขึ้นกับผู้ก่อตั้งสำนักกระบี่ชางแบ็กที่ทำให้พวกเขาเสียชีวิต หลังจากนั้นต่อมาทั้งสองสำนักก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กลับกลายเป็นศัตรู เจ้าพูดอย่างกับว่าไม่รู้ เส้าหลินเองก็เป็นมิตรกับพวกเขาอยู่ นั่นก็เพราะว่าพวกเขาเลือกเดินคนละเส้นทาง แม้แต่ชื่อนภาภพผันยังสื่อถึง เริ่มแรกของยุทธภพในยุคโบราณมี5ยอดนักรบที่ถูกขนานนามว่าห้านภาเหนือสวรรค์ หอกแห่งนภาผู้ที่ประกาศกร้าวว่าสามารถจัดการทุกวรยุทธ์ได้เพียงหอกเดียว กระบี่แห่งนภาผู้ที่ประกาศกร้าวว่าสามารถผ่าท้องฟ้าออกเป็นสองส่วนได้ด้วยกระบี่ของเขา วิญญาณแห่งนภาผู้ที่ประกาศกร้าวว่าเขาสามารถไปยังสวรรค์ได้ด้วยวิญญาณของมนุษย์ มารแห่งนภาผู้ที่ประกาศกร้าวว่าสามารถแบกรับท้องฟ้าด้วยตัวเอง พุทธแห่งนภาผู้ที่เดินตามรอยของพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมองทั้งสี่คนเป็นเหมือนคู่แข่ง แต่ว่าพวกเราก็ยังคงความเป็นมิตรที่ดีต่อกันและร่วมเดินไปบนเส้นทางเดียวกัน และเมื่อวิญญาณแห่งนภาเริ่มที่จะถูกครอบงำจิตวิญญาณของมนุษย์มากจนเกินไป ความสัมพันธ์ที่ดีของพวกเขาก็เริ่มแตกสลายลงไป และคนที่หยุดวิญญาณแห่งนภาคือกระบี่แห่งนภา วิญญาณแห่งนภาจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากคนที่เขาสนิทด้วยมากที่สุดซึ่งก็คือหอกแห่งนภา และแล้วนภาที่เคยสว่างไสวก็กลับมืดลง หอกแห่งนภาได้บอกว่าเขาไม่มีเพื่อนที่เดินผิดเส้นทางและปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ หลังจากนั้นวิญญาณแห่งนภาก็ได้กลืนกินวิญญาณทั้งหมดในบริเวณนั้นและได้กลายเป็นนภาผกผันอย่างสมบูรณ์ นั่นคือจุดเริ่มต้นของสำนักนภาผกผัน กระบี่แห่งนภาได้จากไปเพราะว่าพยายามที่จะหยุดเขาเอาไว้ และทุกคนที่เหลือก็ได้ร่วมมือกันเพื่อที่จะหยุดยั้งนภาผกผัน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ยังมีผู้สืบทอดตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่ห้านภาเหนือสวรรค์จะต้องหยุดเขาอีกครั้ง บางทีการที่ผู้สืบทอดของมารแห่งนภาที่กำลังอยู่ท่ามกลางสงครามนี้อาจจะเป็นเพราะว่าโชคชะตาก็ได้นะ มารสวรรค์เองก็คงจะไม่ได้ลงโทษคนที่ช่วยช้าจริงๆหรอก เพราะถ้าเป็นเช่นนั้นโลกเราคงไม่เหลือความชั่วร้าย ถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเราจะไม่รวมพลังของหอกแห่งนภาแล้วก็ตาม แต่ว่าพวกเรายังคงมีผู้สืบทอดของมารแห่งนภาอยู่ พวกเราจะต้องร่วมมือกับเขาเพื่อหยุดผู้สืบทอดของวิญญาณแห่งนภาให้จงได้ เจ้าคิดว่าพวกเราสูญเสียพลังของหอกแห่งนภาไปจริงๆอย่างนั้นหรือ อย่าบอกนะว่าผู้สืบทอดของหอกแห่งนภายังมีชีวิตอยู่ เรื่องนั้นข้าเองก็ไม่รู้หรอก ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ใครๆก็รู้ว่าผู้สืบทอดของหอกแห่งนภาได้จากโลกนี้ไปแล้ว มีเพียงแค่เวลาเท่านั้นแหละที่จะบอกเราได้ ถึงแม้ว่ามารสวรรค์จะทำให้สิ่งชั่วร้ายหมดไปไม่ได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ลงโทษสิ่งชั่วร้ายเลย นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น 2-3 วันก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามเคลื่อนที่ฉงชิ่ง